สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดอกบัวบานค่ะ รายการที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มาพบกับบุคคลผู้ทำความดีเพื่อสังคมค่ะ เปรียบเสมือนกับดอกบัวที่เบ่งบานอย่างงดงามพ้นพื้นผิวน้ำนะคะ แล้วก็ทำงานเพื่อผู้อื่นอย่างไม่มีข้อกังขาเลยทีเดียวค่ะสำหรับดอกบัวของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงค่ะ ที่ไม่ได้ทำงานเพื่อแสวงหาผลกำไรนะคะ แต่ท่านแสวงหาสิ่งที่ดีๆ ที่จะมอบให้กับสังคมมากกว่าค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราคงต้องคอยติดตามชมในช่วงของการสนทนา เพราะช่วงนี้บัวบูชารอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันคือภาพมายา อดีตคือปัญหาที่สะสมไว้ พระอรหันต์จึงอยู่เหนือความหมายของเวลา คติธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุ
คุณผู้ชมคะ หากอันนากล่าวถึงวงการธุรกิจค่ะ แน่นอนนะคะว่าเราต้องคิดถึงผลกำไรค่ะ ในการประกอบธุรกิจนั้นยิ่งได้ผลกำไรมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่ามีนักธุรกิจหนุ่มท่านหนึ่งค่ะ ท่านประกอบธุรกิจนะคะ โดยมุ่งหวังผลกำไรและนำผลกำไรนั้นมาเพื่อการพัฒนาองค์กรของท่านที่สำคัญนะคะ นอกจากจะพัฒนาองค์กรแล้วนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตตนเองและครอบครัวแล้วนำมาให้บุคลากรของตนเอง พัฒนาบุคลากรของตนเอง ช่วยเหลือคนในองค์กรของตนเอง ท่านยังนำเงินรายได้หรือว่ากำไร ไปช่วยเหลือคนยากไร้ในเขตทุรกันดารด้วย ที่สำคัญนะคะ ท่านยังใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง แห่งพระราชดำรัสองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มาใช้ในการประกอบธุรกิจของท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ดอกบัวของเราในวันนี้เบ่งบานอย่างงดงามสง่าเหลือเกิน ท่านทำให้องค์กรของท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นบริษัทธรรมาภิบาลดีเด่นด้วยนะคะ วันนี้เราจะนั่งพูดคุยกันนะคะ กับคุณวัชรมงคลเบญจธนฉัตรนะคะ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท Bathroom Design ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทางดอกบัวบานนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
บริษัทแห่งนี้นะคะที่ก่อตั้งขึ้นเป็น Bathroom Design เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับห้องน้ำเป็นเครื่องสุขภัณฑ์ใช่ไหมคะแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ได้รับรางวัลบริษัทธรรมาภิบาลดีเด่นด้วย
ใช่ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราคงต้องคุยกันในเรื่องนั้น แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องถามถึงประวัติส่วนตัวนิดนึงค่ะ
ครับ
ว่า คุณขออนุญาตเรียกคุณศรีนะคะ
บริษัท ครับผมขอบคุณมาก
จบจากที่ไหนทำไมถึงมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสุขภัณฑ์เช่นนี้คะ
ครับผมจริงๆผมจบการตลาดที่ ABAC นะครับเสร็จแล้วก็สมัครมาทำงาน
ค่ะ
เป็นเซลล์ขายเหล็กเส้นในบริษัทโรงงานเอกชนขนาดใหญ่ที่หนึ่งนะครับ ทำงานประมาณ3ปีกว่าช่วงนั้นผมก็เรียนต่อภาคค่ำนะครับทางด้านการตลาดที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเรียนจบแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ซึ่งไม่สามารถ differentiate ตัวเองนะครับ
อืม
differentiate 4P นะครับการตลาดที่เราเรียนมาได้นะครับการทำการตลาดเนี่ยนะครับก็ได้เฉพาะเรื่องของราคา
ค่ะ อืม
เพราะเรื่องของเหล็กเส้นนะครับเป็นสินค้ามาตรฐานอุตสาหกรรม กำหนดเอาไว้
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำธุรกิจตัวเองเล็กๆนะครับตอนนั้นเนี่ยเราเก็บเงินได้
ค่ะ
200,000 กว่าบาท
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะทำสินค้าอะไรที่น่าจะสามารถทำความแตกต่างให้กับ Products ได้ด้วยความเป็นคนที่ชอบงานออกแบบ
อืม
สินค้า
ค่ะ
กับชอบการตลาด
ค่ะ
สินค้าที่ผมเลือกในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มห้องน้ำอาจจะเพราะสาเหตุที่ว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในบ้าน
ค่ะทำไมอะคะ
หมายถึงเทียบในห้องนะฮะต่อตารางเมตร
อืม นึกว่าเป็นสินค้าที่ปลดทุกข์
แล้วก็ทำให้เกิดความสุขด้วยเวลาเข้าไป
<laughs> อ่าค่ะ
ขณะเดียวกันสินค้าในห้องน้ำสมัยก่อนมันหน้าตาน่าเบื่อ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกันหมดนะฮะ
เข้าไปแล้วทุกข์หนักกว่าเดิม
สุขภัณฑ์หน้าตาเหมือนเหมือนกันก๊อกน้ำฝักบัว
<laughs> ค่ะค่ะ
อ่างอาบน้ำ
ค่ะ
ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะทำอะไรสนุกสนุกกับ
อืม
สินค้าในห้องน้ำได้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็น
ครับ
สิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ
ใช่เป็นสิ่งที่เรารักด้วย ครับ
อืมนอกจากรักในการตลาดแล้วยังรักในเรื่องของการออกแบบ
งานออกแบบใช่
เห็นว่าเลือกออกแบบในเรื่องเครื่องสุขภัณฑ์เป็นอันดับแรกแล้วอันดับรองๆคืออะไรคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็มองหลายๆด้านอย่างวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆแต่ว่าด้วยเงินทุนจำกัดมันไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ขยายธุรกิจไปวัสดุก่อสร้างขนาดนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าในห้องน้ำแรกๆที่ผมเริ่มก็ถือเป็นตู้อาบน้ำ
อืม
ตู้อาบน้ำที่ผลิตตามขนาดห้องน้ำ
ค่ะ
คือไม่ใช่ขนาดมาตรฐานห้องน้ำมีความกว้างเท่าไหร่เราผลิตชิ้นต่อชิ้นเลย
อ๋อ
นะครับโดยที่โคกับเพื่อนที่เขามีโรงงานอลูมิเนียมแล้วเขานำเข้าตู้อาบน้ำที่เป็นเฟรมนะครับแล้วเราก็มาตัดประกอบกัน
อ๋อ
ก็เลยเกิดเป็นช่องว่างทางการตลาดที่เราไม่ต้องลงทุนทำโรงงานเราไปรับทำการตลาดให้เสร็จแล้วเนี่ยก็เป็น
อืม
สินค้าซึ่ง คู่แข่งรายใหญ่ไม่ค่อยอยากลงมาเล่นเพราะว่ามันเหนื่อยนะครับแต่มันเป็นตลาดที่น่าสนุกนะครับกับเราในสมัยนั้น
ค่ะ มันเหมือนทำชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ
ครับคือย้อนกลับไป15ปีแล้วนะผมเริ่มธุรกิจปี38 ช่วงนั้นเศรษฐกิจฟองสบู่นะครับช่วงนั้น real estate อสังหาบูมมากมีอะไรก็ขายได้พอธุรกิจขยายเนี่ย
ค่ะ ดี ค่ะ
ผมก็เริ่มขยายไปนำเข้าก๊อกน้ำฝักบัวจากต่างประเทศ มาขายเพิ่มนะครับ พอปี 40 เนี่ยช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเกิดปัญหาขึ้นแต่ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งปี
ค่ะ
38 ก่อนผมจะตั้งธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
โชคดีมากได้มีโอกาสนำหลักธรรมะเอามาใช้ในทางธุรกิจในตอนเริ่มต้น ผมได้มีโอกาสบวชเรียนที่วัดชลประทานกับหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ
อืม ตอนนั้นไปบวชเนื่องจากอายุครบหรือว่า
ใช่ใช่ก็ประมาณเบญจเพสช่วงนั้น ก็อยากจะศึกษานะครับแนวคิดทางพุทธ
ค่ะ
พอบวชแล้วประทับใจคำสอน
อืม ค่ะ
ในทางสอนให้รู้จักแก่นแท้ของศาสนา
ตอนนั้นรับทราบว่ายังไงบ้างคะ
นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเราคิดว่าความสุขมนุษย์ทุกคนต้องการความสุข
ค่ะ
แต่ความสุขเนี่ยของมนุษย์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่ได้สิ่งของทุกอย่างดังใจ แล้วได้มากที่สุด
อืม อืม
ดังใจที่สุด เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ความสุขที่เราตั้งใจไว้ มันกลับเผาเรา มันกลับทำให้เราเป็นทุกข์
อืม ค่ะ
จริงๆไอ้คำว่าความสุขที่เกิดจากการได้มากที่สุดเนี่ย ท่านอาจารย์หลวงพ่อปัญญาบอกว่ามันเป็นความสุขที่สะกดด้วยกอไก่ คือความสุขร้อน ความสุขที่เผาไหม้เราอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
เหมือนกับสออุกอสุขนะฮะ
ค่ะ
มันเผาตลอดเวลา แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่อยู่จากการได้มากที่สุดดังใจที่สุดนะ
อืม
แต่เกิดจากการรู้จักพอใจ ที่สุดกับสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นต่างหาก
อืม
มนุษย์บางคนเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
กับสิ่งที่ตัวเองมี
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาจะมีพอแล้วนะ มีครบแล้ว แต่เพียงแต่เขาไปเปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่าอยู่ตลอด
อืม
พอได้มาก็สุขประเดี๋ยวประดาว เสร็จแล้วก็ตั้งความหวังเอาไว้อีก ของที่มีอยู่ก็กลับกลายเป็นทำให้เขามีความทุกข์
อืม ค่ะ
พอเราศึกษาตรงนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปที่สวนโมกขพลารามนะครับ ไปกราบท่านอาจารย์พุทธทาส ช่วงนั้นท่านก็อาพาธละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงที่ได้มีโอกาสฟังธรรมบรรยายช่วงหลังๆ ท่านมีเทศเกี่ยวกับเรื่องการบริหารธุรกิจแบบพุทธ
ค่ะ
ซึ่งฟังแล้วผมปิ๊งเลย ตอนนั้นกำลังจะเริ่มทำธุรกิจ
ปิ๊งว่ายังไงคะ
ก็คือท่านบอกว่า คนจะคิดทำธุรกิจเนี่ย สังเกตให้ดีนะ มันจะเป็นทุกข์ตั้งแต่เริ่มคิดละ มันจะเครียดละนะครับเราจะเก็บเงินเก็บทองจะหาหุ้นส่วนยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทำก็ทุกข์ก็เครียดนะครับ เพราะว่าหลายการเริ่มต้นธุรกิจเหนื่อยยาก พอทำสักนิดนึงเกิดปัญหาก็ทุกข์ละนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีรายได้ดังใจ
อืม
โดยเฉพาะคนร่วมงานนะครับ ยิ่งสภาวะเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
ถึงแม้ ธุรกิจเป็นไปตามเป้าก็เครียดก็ทุกข์ เพราะว่าเป้ามันวิ่งหนีเราตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ปีนี้ได้เป้าเท่าไหร่ เดี๋ยวปีหน้าวิ่งตามหามันละ
อืม
แล้วมันจะเป็นทุกข์ทุกวัน จะสุขต่อเมื่อสิ้นเดือนสิ้นปีแค่นั้นเอง
อืม
นะครับ พอได้เงินมาเนี่ย เงินทุกอย่างไปอยู่บนหัวเราหมด กลับว่ามันหนักนะครับ เสร็จแล้วก็เครียดนะครับ จะขยายธุรกิจยังไง ท่านอาจารย์บอกว่าทำธุรกิจแบบพุทธเนี่ยลองอาศัยหลักทางพุทธสิ พุทธสอนสองเรื่องคือทุกข์กับไม่ทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ทุกข์ขณะทำธุรกิจและมีความสุขทุกวัน
ค่ะ
สุขทุกขณะ เป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
ท่านสอนผมว่าให้ใช้หลัก3ข้อนะ ลองศึกษาดูหลักเขาเรียกเศรษฐีในอุดมคติพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่1 ผลิตให้มาก 2ใช้แต่พอดี
ค่ะ
3เหลือนำไปช่วยผู้อื่น ผลิตให้มากใช้แต่พอดีเหลือนำไปช่วยผู้อื่น
อืม อืม ค่ะ
ใครทำได้จะเป็นเศรษฐี
อืม
เชื่อไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเขาทำงานเต็มที่ด้วยความรักด้วยความซื่อสัตย์อดทนเขาก็มีมากพอมีมากใช้แต่ประหยัด
ค่ะ
นะครับก็เหลือเหมือนแก้วน้ำนะครับถ้าแก้วน้ำเราเหมือนแก้วน้ำปกตินะเราหามามาก มันก็เหมือนกับน้ำในเหยือกที่เราหามาพอมาเติมสักพักหนึ่งมันเต็มมันพอแล้ว
ค่ะ
พอเติมอีกหน่อยมันเหลือ
อืม
ถึงคนอื่นแล้วจะเห็นความสุข3รูปแบบข้อที่1สุขจากการทำในสิ่งที่รักคือผลิตให้มาก
ค่ะ ค่ะ
ท่านแนะให้ใช้หลักอิทธิบาท4 นะครับก็คือฉันทะเริ่มแรกเลยคนเราถ้ารักและสุขในการทำอะไรเนี่ย
อืม
แค่นึกจะทำก็อิ่มแล้วนะ
อืม
แค่คิดจะทำก็มีความสุขละ
ค่ะ
ระหว่างลงมือทำไม่เหนื่อยนะแต่กลับรู้สึกมีพลัง
อืม
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยถึงได้ผลที่ไม่ได้ตามเป้าก็มีแรงฮึด ฉันจะต้องปรับให้ได้นะต้องเอาชนะมันให้ได้
ค่ะ
ต้องแก้ปัญหาให้ได้
ค่ะ
วิริยะจะมาคือความภาคเพียร
ใช่
จิตตะสติสมาธิจะมาวิมังสาก็จะมาก็มันทบทวนอย่างต่อเนื่องอิทธิบาท4มาครบแล้วก็สุขด้วยเพราะทำในสิ่งที่รัก
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อที่2ใช้แต่พอดีพระอาจารย์แนะใช้หลัก สันโดษ สันโดษเนี่ยไม่ใช่แปลว่า ต้องพอเพียงอยู่ป่าอยู่เขาไม่ใช้จ่ายอะไรเลยไม่ใช่ สันโดษแปลว่าความพอใจ พึงพอใจในสิ่งที่เรามี รู้สึกยินดีในสิ่งที่เราได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยพอเราพอใจพอดีทุกๆขณะ มันก็รู้สึกความสุขนะครับสุขที่2นะข้อที่3เหลือไปช่วยผู้อื่นก็สุขนะครับเวลาคุณอนนาไปให้ใครเนี่ย
ค่ะ โอ้ปลื้ม
รู้สึกไหม
อิ่มเอิบมากมีความสุข
ย้อนกลับมาก็อิ่ม โดยเฉพาะถ้าเขาคนนั้นเป็นคนในครอบครัวยิ่งสุข
ค่ะ
การว่าหลักทางพุทธศาสนาเนี่ยมันสุขทุกขั้นตอนอย่างสัมผัสได้จริงๆครับ
อืม ค่ะ แล้วนำกลับมาใช้ที่องค์กรยังไง
ผมก็เอามาพัฒนาว่าเราจะประยุกต์ วิธีการบริหารธุรกิจแบบใหม่เข้าไปได้ยังไง
ค่ะ
ผลิตให้มากเนี่ยเราใช้หลัก อิทธิบาท4มาประสานกับ Balance Scorecard
อื ม
Balance Scorecard ก็มีมิติมุมมองไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อกำไรสูงสุดนะแต่ทำธุรกิจลูกค้าต้องพอใจสูงสุดด้วย
ค่ะ อืม
พนักงานต้องพอใจสูงสุดด้วย
ค่ะ
ต้องมีระบบมาตรฐานในการทำงานอย่างเป็นระบบ4ข้อเพราะฉะนั้นองค์กรถ้าใช้อิทธิบาท4 บวกกับการบริหารงานสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
องค์กรนั้นจะกลายเป็นองค์กรที่มี efficiency คือองค์กรที่มีประสิทธิภาพอันนั้นคือมิติแรกนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มิติที่2ใช้แต่พอดีเนี่ยเราใช้หลักสันโดษเราใช้ modern management ก็คือหลัก financial management
ค่ะ
risk management การบริหารความเสี่ยง
อืม
องค์กรก็จะเกิดภาวะการปรับตัวแข่งขันได้นะครับองค์กรจะเป็นองค์กรเขาเรียกพึ่งพาตัวเองได้ภาษาอังกฤษก็คือ
อืม ค่ะ
sufficiency
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเหลือช่วยผู้อื่นเนี่ยเราใช้หลักสังคหวัตถุสี่พระเจ้าสอนว่าการให้คนเนี่ยอย่าให้แค่เงินอย่างเดียว
อืม ค่ะ
อย่าให้วัตถุอย่างเดียว
ค่ะ
ให้แล้วเมื่อไหร่เขาไม่มีเขาก็ทุกข์ เมื่อไหร่เราไม่ให้เขาก็อาจจะว่าเรา นะเพราะนั้นไม่ยั่งยืน การให้ที่ยั่งยืนคือการให้ความรักผู้อื่น นอกจากเงินแล้วเนี่ยถ้าเราให้ความรักเนี่ย เราจะอยากจะให้กำลังใจเขาปิยวาจามานะเราอยากจะเอาประสบการณ์เราไปช่วยคนที่เรารักนะครับเพราะคนที่เรารักทุกข์อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่น้องบุตรภรรยาสามี เรายิ่งรู้สึกสุขเมื่อเอาตัวเองไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขานะครับก็คือสมานัตตตา
อืม ค่ะ
ผมก็ apply เรื่อง CSR Corporate Social Responsibility
อืมอ๋อ
ซึ่งเป็นที่นิยมสมัยนี้
ค่ะ
องค์กรก็จะเกิดมิติความสมดุลก็คือองค์กรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลักทางพุทธ เอาหลักทางการบริหารสมัยใหม่ มันจะเกิดความสมดุล3มิติ
ค่ะ
องค์กรมีประสิทธิภาพ พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เห็นไหมฮะว่ามันรวมเป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ อืมสามารถไปด้วยกันได้อย่างดี
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดผู้บริหารนะคะมาอยู่อย่างพอเพียง ทำ ทำได้เท่าที่เหมือนแบบว่ามากได้แค่ไหนแค่นั้น มันจะมีผลกระทบกับพนักงานไหมบางทีโบนัสเขาก็ได้น้อยหรือว่าเงินเดือนก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่า หัวหน้าเราก็พึงพอใจได้แค่นี้แต่ว่าเขาพวกลูกน้องเขาอยากได้มากกว่านี้ท่านมี
อันนี้อาจจะมองในมุมมิติเดียว
อ่า
เชื่อไหมครับ ตรงกันข้าม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้นำไม่รู้จักพอ
ค่ะ
เงินเขาได้มาเขาจะซื้อให้ตัวเองเขาอยากได้รถเบนซ์คันละ10
อืม
ล้าน เมื่อไหร่เขามีแล้วเขาถึงจะให้โบนัสพนักงานนะ เขาก็เก็บเงินเพื่อซื้อบ้านหลังละ10-20
ค่ะ
ล้าน ซื้อเบนซ์ก่อนนะ ซื้อของใช้ที่เขาอยากจะได้ สุดท้ายมันเหมือนแก้วน้ำ
ค่ะ
ที่ไม่มีรู
ค่ะ
หรือรูรั่ว
ค่ะ
พอหาน้ำมาเท่าไหร่เนี่ยเติมเนี่ยตัวเองยังไม่เต็มนะ
อืม
คนเราเนี่ยถ้านึกจะให้คนอื่นตัวเองต้องพอก่อน
อืม
แล้วจะเห็นผู้อื่น ถ้าคนที่เหมือนแก้วน้ำรั่ว คนยังไม่มีความสุขจากความพอเนี่ย
ค่ะ
จะมองไม่เห็นผู้อื่น จะมองเห็นแต่ตัวเอง เพราะนั้นลองดูฮะ
อืม
ถ้าไปอยู่ในผู้นำบริษัทใหญ่ก็ตามนะ ถ้าเจ้าของเขายังไม่พอเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นพนักงานหรอก เขาก็จะให้เงินเดือนแค่พอละ
อืม
สวัสดิการแค่พอเพียง แต่เชื่อไหมมันแปลงกลับ ถ้าเกิดบริษัทพอเพียงเนี่ย ที่บริษัทผมเนี่ยมองพนักงานเหมือนน้องชาย
เหมือนเป็นญาติกัน
เหมือนเป็นญาติ เหมือนพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเงินโบนัสที่เราให้เขามาตรฐานนะ
ค่ะ
ถ้าน้องผมต้องการเรียนต่อ ที่นี่มีทุนการศึกษาให้พนักงานเรียนต่อ จนถึงปริญญาโท
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่มีสัญญาผูกมัด
ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่องค์กรนี้คุณเรียนจบแล้ว
อย่างน้อยอยู่ 2 ปีใช่ใช่แล้วก็ถ้าจบไปแล้วไม่มีสัญญาคุณจะไปทำที่อื่นไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขาคือน้องเรา
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่พนักงานจบแล้วเขาก็ตั้งใจอยากจะทำงานมากกว่าเงินที่เราให้นะ
อืม
ขณะเดียวกันถ้าเขามีลูก ผมให้ทุนลูกเขาเนี่ยจนจบปริญญาตรี เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกดี ราชการเดี๋ยวไม่มีถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดลูกเขาเรียนจบ
ใช่
3:30 ที่นี่มี day care เล็กๆ รับดูแลหลานเรานะ 3:30เรามีนมมีขนมให้เขากิน
ค่ะ
5 โมงพนักงานก็รับกลับไป เมื่อเขาเสียชีวิตพนักงานเสียชีวิตไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม
อ๋อ อืม
ผมจะดูแลลูกเขา ให้เงินเดือนละ 2,000 บาทจนลูกเขาเนี่ยจนจบปริญญาตรี
อื
ทุกคน นะครับวันเกิดที่นี่ถือเป็นวันสำคัญที่สุดของบริษัทพนักงานทุกคนจะได้รับวันหยุดพิเศษในวันเกิดไปทำบุญไปกินข้าวกับครอบครัวเสร็จแล้วเขามีของขวัญวันเกิดทุกคนนะก่อนวันเกิดที่เขาจะหยุด1วันจะมีเค้กอวยพรวันเกิด1ปอนด์พร้อมกับตัวเทียนทุกคนมา
ม
Happy Birthday เขา
ค่ะ
มีของขวัญวันเกิดให้ทุกคนจับฉลากกัน 1,000 บาท500 บาทหรือตั๋วชมภาพยนตร์2ใบไปชมภาพยนตร์กับแฟนนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้มองเขาเหมือนน้องบางทีเราไม่คิด
<chuckles> ให้ถึงขนาดนั้นเลย
และยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราบอกว่าพนักงานเหมือนน้องเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องช่วยลดค่าใช้จ่ายน้องเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เลี้ยงอาหารกลางวันพนักงานทุกคนฟรี
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่บริษัทเรามีพนักงานประมาณ500กว่าคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อไหมครับเรามีการปลูกข้าวเองหลังโรงงาน
ค่ะ
ปลูกผักเพาะเห็ดกันเองแต่ก่อนปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงกบกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เป็นกิจกรรมให้มีการส่งเสริมการทำร่วมกัน เสร็จแล้วกิจกรรมบางอย่าง เขาเอากลับไปเป็นอาชีพเสริมให้ทางบ้านอย่างเช่นการเพาะเห็ดเรามีการส่งเสริมการเรียนรู้การเพาะเห็ดแล้วเราก็แจกพันธุ์เห็ดเนี่ยให้เขากลับไปทำที่บ้านสอนลูกสอนหลานให้เขาทำเขาก็ได้กินอาหารในราคาที่ประหยัดแล้วก็ลูกเขาก็มีรายได้พิเศษ
อืม อืม
นะครับอาหารเนี่ยเขาทำกันเอง2อย่างนะบุฟเฟ่นะครับก็คือตักกันเองตอนเช้าพนักงานจะมาเข้าคิวกันรับอาหารคนที่ไปทำงานข้างนอกนะกลางวันไม่ได้อยู่โรงงานเป็นช่าง
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะบริการอยู่ข้างนอกเขาก็จะมีช้อนมีจานนะฮะกลางวันเนี่ยเขาก็แกะอาหารเขาใส่จานกิน
<chuckles>
ตอนเย็นพนักงานทำโอทีเราก็มีอาหารเย็นให้
ค่ะ
หลัก กิจกรรมหรือสวัสดิการพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่หลักแบบพุทธเนี่ย หลักตะวันตกไม่ได้บอกกฎหมายไม่ได้มี
อืม
แต่มนุษย์ทุกคนคือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างนี้นโยบายมันจะค่อยๆออกมาเอง
อืม
นะครับอย่างสนุกสนาน
ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งให้ยิ่งได้
อืม
ยิ่งให้เนี่ยเรายิ่งได้ความสุขกลับมาเรายิ่งให้ความรักใครเนี่ย
ค่ะ
นะฮะคุณนานาลองให้ความรักใครสิสักระยะหนึ่งเขายิ่งให้กลับมาเป็นทวีคูณ
อืม
นะครับจนเรารู้สึกอิ่มรู้สึกปลื้มแล้วการทำงานจะไม่รู้สึกเบื่อจะรู้สึกว่านะ
ค่ะ มีแต่ความสุข
มีความสุขอยู่แต่คนที่ใกล้ชิดแล้วก็หวังดีต่อกัน
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะได้ฟังแค่นี้ก็อยากจะสมัครงานที่บาธรูมด้วยอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ <laughs> นอกจากที่ธรรมะทีวีเพราะว่าที่ธรรมะทีวีเราก็อยู่กันแบบครอบครัวเหมือนกัน
อ๋อดีมากเลย
สังเกตอย่างที่ท่าน วัชรมงคลกล่าวนะคะว่าที่ไหนนะคะมีหลักบริหารงานในแบบพุทธเนี่ยที่นั่นก็จะมีความสุขนะคะเหมือนอย่างที่นี่นะคะที่
อืม
Bathroom Design เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
โทษนะครับ โทษครับ ขอโทษครับ
เนี่ยคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง โอกาสมีอยู่เสมอ
เนี่ยสวัสดีครับ ทราบรับอะไรดีครับพี่ครับวันนี้ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ มิกเซอร์ได้ครับ
เบาหน่อยรำคาญ อะไรวะ
ไม่มีหรอกครับ นักดื่มที่มีจรรยาบรรณอย่างพวกน้องเต้ยเนี่ย
จะไปไหนเนี่ย6 โมงแล้ว กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุยงานอยู่งานเต็มโต๊ะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะโดดเดี๋ยวจะโดด
กล้าพูดอย่างนี้กับฉันใช่ไหม
กี่ขวดแล้วล่ะ อยู่กับเพื่อนนะสิขึ้นเสียงเงี้ย
เดี๋ยวเจอกัน
ถ้านักดื่มทุกคน มีจิตสำนึกแบบพิชาติก็ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกครับ
ค่ะเรายังคงอยู่กับดอกบัวท่านนี้นะคะ คุณวัชรมงคลเบญจธนฉัตรนะคะ ท่านประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท Bathroom Design นะคะ ที่บริหารองค์กรด้วยวิธีแบบพุทธนะคะ ที่ท่านบอกว่าทำให้มาก
ผลิตให้มาก
ผลิตให้มากใช้อย่างพอดีและเหลือให้ผู้อื่น
ใช้แต่พอดีเหลือ ช่วยผู้อื่น
อ๋อถือว่าเป็นการบริหารที่มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการที่เราได้ทำงานในสิ่งที่เรารัก และเรายังให้กับผู้อื่นด้วย
ครับ
นะคะถือว่าเป็นความสุขอย่างอิ่มเอิบที่สุดเลยกับการช่วยเหลือผู้อื่น ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน แม้กระทั่งที่เมื่อสักครู่เมื่อกี้ท่านพูดถึงการให้กับองค์กรของท่านก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปให้ผู้อื่น
ครับ
ท่านให้ผู้อื่นยังไงบ้างคะ
จริงๆเรากำลังมองว่าแนวทางที่ผมให้เนี่ยนอกจากหลักการบริหารแบบพุทธนะ
ค่ะ
ผมได้ประยุกต์มาบูรณาการกับหลักแนวทางพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ยแนวทางบริหารธุรกิจแบบพุทธเนี่ยอาจจะช่วยชีวิตผมไม่ได้ เพราะว่าปัญหาเรื่องของกระแสการลดค่าเงินบาทในช่วงนั้นนะครับทำให้บริษัทผมเนี่ยเป็นหนี้มากขึ้นกว่า1เท่า
อืม
ผมนำเข้าสินค้าเกือบ
ค่ะ
100% นะครับเสร็จแล้วเป็นหนี้เพิ่มขึ้นความต้องการในประเทศเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
ช่วงนั้นเนี่ยการบริหารธุรกิจแบบพุทธเนี่ย อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับกระแสโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ผมได้มีโอกาสศึกษาแนวทางพระดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากท่านอาจารย์ดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านเป็นเลขาธิการวุฒิชัยพัฒนานะครับท่านได้ประยุกต์แนวคิดว่าธุรกิจเนี่ยถ้าใช้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยธุรกิจจะมีการพัฒนาอย่างสมดุล
ค่ะ ค่ะ อืม
คำว่าสมดุลเนี่ยเป็น keywords เป็น